สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีใหม่เนี่ย เราก็พามาชมที่ดินเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวสวยมาก เราอยู่กับธรรมชาติแล้วเรามีความสุข ความสุขเนี่ยหาจากง่ายๆค่ะ หาจากการกินง่ายอยู่ง่าย อยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขนะคะ ความสุขมันอยู่ที่ใจของเรา เราเป็นคนง่ายๆ ทำอะไรที่ไม่ ไม่ ไม่ยาก ทำอะไรที่อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ความสุขเนี่ยหาได้จากรอบตัวเราค่ะ อย่างบุญนำค้าที่ดินนะ มีความสุขทุกวันเนี่ย มีความสุขกับธรรมชาติเนี่ยนะคะ ธรรมชาติทุ่งนา เห็นไหมคะ ทุ่งนาเนี่ย มันเป็นความสุขของเราเลย ความสุขที่เรามีเองโดยไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่ไหนนะคะ อย่างวันนี้พามาชมเนี่ยก็จะพามาชมที่ดินที่เรากำลังเปิดขายอยู่ เป็นของฝันปีใหม่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยมีที่ดินเป็นของตัวเองเลยเนี่ย ก็อยากจะให้ลองปีใหม่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว เราอายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี เรามีอะไรเป็นของตัวเองหรือยัง เราทำอะไรที่ประสบความสำเร็จหรือยังนะคะ อย่างเนี้ย อย่างแปลงเนี้ยนะคะ หนึ่งงานหน้ากว้างจากเสานี้นะคะ ถึงเสานู้น หนึ่งงานหน้ากว้าง สิบเจ็ด เมตร ลึกโดยประมาณเนี่ย ยี่สิบสี่ เมตร หนึ่งงานร้อยตารางวา เราเปิดให้ลูกค้าผ่อนฟรีเลยค่ะนะคะ ฟรีดอกเบี้ยเลย สาม ปี สาม ปีเนี่ยให้ลูกค้าผ่อนฟรีดอกเบี้ยเลยค่ะ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะคะ วางจอง สี่แสน วางจอง สิบเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่น ที่เหลือเนี่ยให้ลูกค้าผ่อนฟรีเลย สาม ปี ฟรีดอกเบี้ยนะคะ ท่านใดที่ดูที่ดินอยู่ มองหาที่ดินอยู่ อยากมีที่ดินเป็นของตัวเอง อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อันเนี้ยเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเอง เปิดโอกาสง่ายๆ ให้ทำอะไรที่จากเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย เราไม่กล้า เราคิดว่าที่ดินเนี่ยมันจับต้องยาก จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรยากค่ะ ยากมันอยู่ที่ใจ ยากมันอยู่ที่เราคิด ความกลัว ความไม่กล้าทำให้เราไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องกล้าคิดกล้าทำ ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลานะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของมนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยค่ะ รอบตัวเราจริงๆนะคะ อย่างเช่นเราปีเนี้ย ปีเนี้ยเราได้ ช่วยเหลือใครหรือยัง นะคะ เราได้ช่วยเหลือใครหรือยัง ถ้าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย แม้เพียงเล็กน้อยเราก็มีความสุขใจ ความสุขกายก็คือเราอยู่ง่ายกินง่าย นะคะ ความสุขเนี่ย ถ้าเรามีความสุข สุขกายสุขใจ ดื่มน้ำมากๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้เราก็จะ ปราศจากโรคภัยค่ะ คลิปนี้เราคุยกันง่ายๆ คุยกันสั้นๆนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ